ต่อจากนั้น เรามาดูเขาทำที่แขวนเสื้อซึ่งมีผู้ต้องขังประมาณ100 กว่าคนกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นแข่งกับเวลา ต่อมาก็ได้ทราบว่าคุณณรงค์สุทธิกุลพาณิชย์ ได้บริจาคเงินสั่งน้ำอัดลมกรีนสปอตมาเลี้ยงนักโทษ และเจ้าหน้าที่ทุกคน และคุณชำนาญลือประเสริฐได้บริจาคเงิน200 บาทให้เจ้าหน้าที่ซื้อถั่วเขียวมาต้มน้ำตาลทรายแดง เพื่อเลี้ยงผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ เมื่อจวนเที่ยงท่านอธิบดีก็เชิญพวกเราเข้าไปนั่งในห้องอาหารซึ่งทางทัณฑสถานได้จัดไว้เรียบร้อยแล้ว พวกเราเข้าไปถึงก็เห็นโต๊ะขาวปูผ้าขาวสะอาดจัดช้อนส้อมมีดโต๊ะจานแก้วน้ำเป็นระเบียบไว้ประมาณ15ที่ ในห้องอาหารสะอาดกว้างยาวพอสมควร อยู่ชั้น2ของตึกทำการแถวหน้าทัณฑสถาน เราต่างก็นั่งสนทนาเป็นกันเองพร้อมทั้งสุภาพสตรีพวกเรา4ท่านและรวมทั้งคุณจันทนาเจริญโตผู้รักษาการตำแหน่งผู้ปกครองทัณฑสถานหญิง รวมมีสุภาพสตรีร่วมโต๊ะในวันนั้น5ท่าน เรานั่งลงสนทนากันครู่หนึ่ง คุณสลับวิสุทธิมัก ผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางท่านก็มาถึง และท่านก็ได้ทักทายปราศัยกับพวกเราอย่างเป็นกันเองอย่างสนิทสนม สนทนาเฮฮาเป็นกันเองตลอดเวลา เรามีเรื่องพูดมีเรื่องสนทนาตลอดเวลาไม่ขาดระยะ อาหารแบบไทยแต่ผู้ปรุงอาหารวันนั้นนับว่าเลิศ โดยเฉพาะยำกระท้อนรสชาติถูกปากเราหลายคน อาหารเที่ยงวันนั้นเราได้กินกันอย่างอร็ดอร่อย ข้าพเจ้าคิดว่าอาหารไทยวันนั้นทำให้เราเจริญอาหารอย่างเยี่ยมในรอบปี หลังอาหารคาวแล้วเจ้าหน้าที่ได้นำทุเรียนเนื้อเหลืองแก่ แกะเม็ดออกแล้วคงจะเป็นทุเรียนเมืองนนท์อย่างดี มาเป็นของหวานคนละจาน จากนั้นก็มีกาแฟคนละถ้วย หลังจากอาหารแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้นำผลไม้ต่างๆใส่พานทองเหลือง ใบใหญ่ตั้งไว้กลางโต๊ะ ทั้งจัดไว้อย่างน่าดูน่ากินแต่พวกเราแทบทุกคนมองดูพานผลไม้แล้ว ก็หลบสายตา เราคงพากันนึกว่ากระเพาะอาหารเราเล็กไปแล้ว ไม่สามารถฉลองศรัทธาได้เต็มที่ หลังอาหารแล้วเรายังใช้เวลาสนทนากันอีกเป็นเวลานาน คุณชำนาญลือประเสริฐและคุณมโน อยู่ประพัฒน์ ได้มีปัญหาถามกันมากมาย ได้มีเรื่องขำๆทำให้บรรยากาศคลึกคลื้นเฮฮาเป็นกันเองตลอดเวลา เมื่อเห็นสมควรแก่เวลาพวกเราจึงได้ลาอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวาง ท่านผู้ปกครองทัณฑสถานหญิง และเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยความขอบพระคุณ ที่ได้ให้ความสะดวกกับพวกเราตลอดเวลา เมื่อข้าพเจ้ากลับมาถึงบ้านคืนนั้น ข้าพเจ้าได้นำความรู้สึกนึกคิดเหตุการณ์ที่ได้พบได้เห็นภายในทัณฑสถานหญิง เมื่อมาคิดพิจารณาหาเหตุผล และเปรียบเทียบกับนักโทษชายแล้วรู้สึกผิดแปลกแตกต่างกันไกล ฝ่ายนักโทษชายในเรือนจำกลางบางขวางมีประมาณ 4,500 คน ที่ถูกใส่โซ่ตรวน และหาผู้ที่ยิ้มแย้มได้ยากมีแต่หน้าเคร่งเครียดทะมึงทึง เข้าไปถึงก็เห็นได้ว่าเป็นสถานที่คุมขังนักโทษ เพราะมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและโซ่ตรวนเป็นเครื่องหมายของนักโทษ มองเห็นแล้วบรรยากาศเศร้า ส่วนสถานทัณฑสถานที่คุมขังหญิงนั้น บรรยากาศทั่วไปสดชื่นแจ่มใส ไม่มีการจองจำมีเสื้อผ้าแต่งกายได้อิสระเสรีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ภายนอกแต่แฝงไว้ซึ่งความน่ากลัวอยู่ภายใน ข้าพเจ้าถือโอกาสนำคำกรอนของพระยุติชาญดำรงเวช จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านได้เขียนไว้อย่างน่าคิดระหว่างเหตุการณ์สมัยโบราณ กับเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันนี้น่าฟัง ยุคโบราณรุ่นปู่ย่าตายายปฏิบัติมา ใครโกรธอย่าโกรธตอบตามระบอบโบราณกาล ผิใครมารุกรานเราประหารด้วยความดี ใครด่าช่างประไร เราปราศัยด้วยไมตรี เช่นองค์พระชินสีชนะหมู่อมิตรมาร ยุคมนุษย์ปัจจุบันปฏิบัติ ใครโกรธจงโกรธตอบตามระบอบปัจจุบันเอาไหนก็เอากันจงอย่าพลั้นอย่าพึงหนีใครด่าก็ด่าไปยิ่งมือไวได้ยิ่งดีใครกล้ามาราวีต้องต่อตีอย่าละมัน เมื่อได้คิดพิจารณาดูสตรีในยุคปัจจุบันนี้เท่าที่รู้เห็นจากสถานที่ทัณฑสถานหญิงแล้วก็เศร้าใจ คิดว่าหญิงที่อยู่ในที่คุมขังเหล่านั้น แต่ละคนมีประวัติที่น่ารู้ บางคนคงมีประวัติเบื้องหลังชีวิตโลดโผนผจญภัย คงจะมีเรื่องที่น่ารู้น่าศึกษา น่าสนใจ เพื่อเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังที่จะได้ศึกษาความจริง ก่อนที่นักโทษหญิงผู้นั้นจะถูกศาลตัดสิน และนำมาคุมขังในคดีเด็ดขาดอุกฉกรรจ์ ข้าพเจ้าก็ยังไม่สามารถสัมภาษณ์หรือนำมาเขียนตามที่คิดไว้ แต่ก็คงเป็นความหวังที่จะมีโอกาสในวันข้างหน้าเท่านั้น ยังมองไม่เห็นว่าจะมีโอกาสเมื่อใด ข้าพเจ้ามาคิดดูว่าในปัจจุบันนี้หญิงเรามีมากกลัวความแก่มากที่สุด จะรู้สึกกลัวเท่าความตายหรือจะยิ่งกว่าความตาย ข้าพเจ้าคิดเล่นขันขัน หากหญิงสาวๆสวยๆคอยแต่งเติมเสริมสวยความงามอยู่เสมอ เพราะเป็นผู้ที่กลัวความแก่ ถ้าหากพวกนี้เช้าวันหนึ่งเมื่อตื่นนอน เข้านั่งส่องกระจกดูหน้าตัวเองที่โต๊ะเครื่องแป้ง เมื่อเห็นหน้าตาของตัวเองมีเนื้อหนังเหี่ยวแห้ง เหมือนหนังคางคก แก้มตอบ คางบาน ผมงอกตาลึกเข้าไปจนเห็นกะโหลกหัว ข้าพเจ้าคิดว่าหญิงสาวผู้รักสวยรักงามเหล่านั้น คงจะตกใจอ้าปากค้าง พอได้สติคงร้องวีด แล้วคงร้องไห้โวยวาย หรือไม่ก็ช็อกสลบแน่นิ่ง หรืออาจจะหัวใจวายลงก็ได้ หรือไม่เมื่อรู้ตัวว่าหมดความสวยงามแล้ว ก็คงพากันเอาผ้าคลุมหน้า วิ่งหนีออกจากบ้านขึ้นบนราวสะพาน และก็โดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาจมหายไปเป็นแถวๆ แต่ก็โชคดีที่ธรรมชาติไม่ได้ให้มนุษย์แก่เสื่อมรวดเร็วอย่างที่นึก ธรรมชาติได้ใช้เวลาค่อยๆแก่ลงโดยไม่รู้สึกตัว ไม่รวดเร็วอย่างที่คิด จึงไม่ทำลายจิตใจความรู้สึกให้มากนัก แต่ถึงเช่นนั้นก็มีไม่น้อยที่ตะเกียกตะกายหาทางที่จะหยุดความแก่ให้เป็นสาวอยู่เสมอ พยายามค้นหาทางที่ทำให้ไม่แก่ เรื่องของคนรักสวยรักงามภายนอกนั้น มีสตรีนิยมทั่วไปมากมายทุกชาติทุกภาษา ฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้ ทางวิทยาศาสตร์ด้านศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวย โดยการผ่าตัดได้เจริญรุ่งเรือง จนสามารถจะตกแต่งผู้หญิงที่อยู่ในวัยสูงอายุ แม้อายุจะเลยวัย60 ขวบไปแล้ว ก็สามารถจะทำการเสริมความงามโดยลอกหน้า ตามวิธีศัลยกรรมสมัยใหม่ แทนที่จะเคยผ่าตัดดึงหนังมาเย็บ ทำให้ใบหน้าเต่งตึงเหมือนสาวๆ แต่การลอกหน้านั้นสามารถทำให้เส้น ลึกๆที่เหี่ยวย่น และฝ้าบนใบหน้าให้หายไปได้ แต่ต้องมีความอดทน เพราะยาเคมีเมื่อถูกกับผิวหนังใบหน้าแล้ว คิดว่าไม่มีใครอดทนเท่าผู้หญิง แม้จะต้องเสี่ยงอันตราย หรือเจ็บปวดเพียงใดก็ยอม เพราะอยากสวย สำหรับสตรีผู้สูงอายุที่มั่งคั่ง การทำศัลยกรรมเพื่อตกแต่งเสริมสวยแล้ว แม้จะต้องใช้จ่ายสูงเพียงใดก็ไม่สนใจ เพียงขอให้ได้ตามความพอใจเท่านั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่ข้าพเจ้าเขียนมาไว้ในที่นี้อาจผิดก็ได้ เพราะเคยอ่านหนังสือมาครั้งหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นหนังสืออะไร และไม่ได้สนใจที่จะเอามาเขียน ที่เอามาเขียนเท่าที่ความจำยังเหลืออยู่เท่านั้น มิได้มีเจตนาร้ายในการนำมาเล่าครั้งนี้ หากกระทบกระเทือนท่านผู้ใดบ้าง ข้าพเจ้าขออภัยด้วย เหตุที่นำมาเขียนก็เพื่อแสดงว่า ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ สุภาพสตรีของไทยเราหลงไหล ในการที่จะตกแต่งเสริมสวยแต่ภายนอก ที่ตามมนุษย์มองเห็นเท่านั้น ส่วนการเสริมสวยความงามภายในนั้น น้อยคนนักที่จะสนใจเสริมสวยให้จิตใจงดงาม ผู้สวยภายในต้องงามด้วยความเมตตาปราณี พร้อมศีลธรรม การไม่เห็นแก่ตัว ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นความงามน้ำใจที่คนยกย่องบูชา แม้รูปร่างภายนอกจะไม่สวยสด ความสวยงามภายในทางจิตใจนั้นย่อมมีค่าสูงกว่าความงามใดๆในโลก และเป็นความงามที่ไม่รู้จักแก่ ไม่รู้จักเสื่อม ไม่เหมือนความงามภายนอก ที่พูดมานี้ก็เพียงชี้ตัวอย่างให้เห็นว่า ความงามภายนอกดี หรือความงามภายในดีที่สุด แต่ความรู้สึกของท่าน เพียงแต่เปรียบเทียบงามภายนอกกับงามภายในนั้น สูงต่ำผิดกันเหมือนฟ้ากับดิน หากว่าที่พูดมานี้จะกระทบกระเทือนผู้ใด โปรดอภัยด้วยเมื่อนึกถึงคำของคุณจันทนาเจริญโต ผู้รักษาการตำแหน่งผู้ปกครองทัณฑสถานหญิงที่ลาดยาวบางเขนว่า นักโทษหญิงที่มีคดีอุกฉกรรจ์ต้องหาว่าฆ่าคนตายนั้นมี100 กว่าคน แล้วมาลองหลับตานึกดู หญิงสาวที่เป็นมือฆาตกรเหล่านั้น เวลาปกติเธอจะอ่อนหวานนิ่มนวลพูดจาไพเราะแต่เวลาเธอโกรธมีสีหน้าเปลี่ยนแปลงเป็นยักษ์เป็นมารอย่างน้อยก็สามารถสังหารชีวิตชาย ที่เกาะแกะไม่จริงจัง พวกผู้ชายต้องมาตายเกลื่อน ทั้งหนุ่มและไม่หนุ่ม ทั้งนายตำรวจข้าราชการ พ่อค้าพาณิชย์ สมัยก่อนยังมีรัฐมนตรีต้องเสียชีวิตลง ด้วยฝีมือหญิง คิดเป็นตัวเลขเห็นแล้วจะต้องหวาดสะดุ้ง ไม่เคยนึกเลยว่าหญิงสาวหน้าสวยๆ พูดจาไพเราะอ่อนหวานเท่าที่เห็นมานั้น เวลาโกรธก็คือแม่เสือที่ดุร้าย กระโจนเข้าตะปบเหยื่อยังไม่ทันรู้ตัว ตายสนิททั้งที่ยังฝันหวาน ข้าพเจ้าเขียนความรู้สึกไว้ในที่นี้ เพื่อเตือนท่านผู้ยังทะนงตัวว่าเป็นชายอกสามศอกที่อวดดี ประมาทขาดศีลธรรม และมนุษยธรรม อยากรักก็รัก อยากทิ้งก็ทิ้ง เราปลูกทั้งรักและเพาะทั้งศัตรู หญิงสมัยนี้ไม่เหมือนหญิงสมัยก่อน ที่มีจิตใจอ่อนแอ เห็นเลือดก็เป็นลม เห็นปืนก็ไม่กล้าหยิบแตะต้องเพราะกลัว เพราะพ่อแม่อบรมให้ผู้หญิงจริงๆไม่ยอมให้มีเสรีสนิทสนมชอบกับชายที่ไม่ใช่ญาติ เรื่องความรักของหญิงสมัยก่อนถือเป็นเรื่องน่าอาย การที่จะไปไหนมาไหนกับเพื่อนชายสองต่อสองอย่างหญิงสมัยนี้ไม่มีโอกาส แม้จะแต่งงานอยู่กินกับสามีแล้ว ก็ยังไม่หายอาย เพราะส่วนมากยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พ่อแม่เป็นคนหาให้ การร่วมรักกันก็เพียงแต่เวลากลางคืน ดับใต้ดับไฟมองไม่เห็นหน้ากัน พอเช้าก็มองหน้ากันไม่สนิท คอยหลบหน้าเพราะอาย การร่วมรักในเวลากลางวัน คนสมัยก่อนมีน้อยนัก เพราะประเพณีห้ามไว้ ถ้านอนร่วมรักกันกลางวันฟ้าจะผ่าตาย คนสมัยก่อนเชื่อง่าย ฉะนั้นการร่วมรักกัน ก็แต่เวลากลางคืน นับว่าเป็นอุบายของคนโบราณ ที่จะให้ผัวเมียถนอมรักกันไว้ เพื่ออยู่กันยืดยาวตลอดไป ไม่ให้มุ่งแต่หลงไหลในกามารมณ์ สิ่งใดมากนักก็หน่ายเร็ว ผัวเมียสมัยก่อนกลางวันมักจะคอยหลบหลบหลีกหลีกกัน ต่างก็มีความขวยอาย แม้จะเรียกชื่อผัว และผัวจะเรียกชื่อเมียก็กระดากปากเช่นกัน เมื่อมีลูกแล้วก็ฉวยโอกาสเรียกแทนชื่อผัว ชื่อเมียเช่น แม่ไอ้หนู หรือแม่อีหนู ส่วนเมียก็เรียกผัวว่า พ่อไอ้หนู หรือพ่ออีหนู เช่นเดียวกัน นี่เป็นเรื่องของคนสมัยก่อน ซึ่งคนสมัยนี้มีอายุแล้วคงจำกันได้ แต่ต่อไปคงลืม ข้าพเจ้าคิดว่าเอามาพูดในที่นี้ไม่ใช่ถอยหลังเข้าครอง เพื่อให้รู้และเปรียบเทียบให้เห็นเท่านั้น แต่ผู้ชายสมัยก่อนส่วนมากก็มีศีลธรรม ไม่รักเล่น รักหลอก รักทิ้ง เพราะสมัยก่อนรักกันยาก ไม่ไวไฟ รักง่ายหน่ายเร็วเหมือนยุคปัจจุบันนี้ ทำให้ผู้หญิงเสียเปรียบช้ำใจ ต้องตื่นตัวจากความอ่อนแอ ไม่ยอมให้ทำเล่นข้างเดียวมีจิตใจเข้มแข็ง ถ้าแม่โกรธขึ้นมาแล้วสามารถใช้ระเบิดขว้างบ้าน และสามารถใช้ปืนระเบิดขมองด้วยจิตใจไม่สะทกสะท้าน และสามารถใช้มีดโกนอันคมกริบ ปาดของสงวนหรือตัดไปทิ้งทั้งพวงเหมือนเชือดหมูเชือดไก่ สมัยก่อนข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินเรื่องที่ผู้หญิงฆ่าผู้ชายอย่างเลือดเย็น ยิงอย่างเผาขน หรือจะเห็นเป็นสมัยก่อนหญิงชายรู้จักกันยาก ผิดกันกับยุคนี้รู้จักง่าย ไปเที่ยวไปเตร่ด้วยกันอย่างอิสระเสรี เป็นเหตุให้เกิดรักกันง่าย และก็ฆ่ากันง่ายขึ้นถ้าผิดใจกัน ท่านผู้รักสนุกทั้งหลาย จงศึกษาหาความรู้ให้เกิดศีลธรรมทางจิตใจ ให้ความเมตตาปราณี นึกถึงอกเขาอกเรา ถ้ามีใครเข้ามาทำกับญาติพี่น้องลูกหลานเรา ความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไร การเกิดมาเป็นคนก็ทุกข์มากกันอยู่แล้ว จงสร้างความดีมีศีลธรรมและจะปลอดภัยเพราะความดีรักษาผู้ทำความดี ถ้าหากประมาทจะไม่ปลอดภัย เพราะความชั่วจะเป็นเงาพยาบาทคอยติดตามอย่างใกล้ชิด คอยเวลาให้ผล ข้าพเจ้าก็ขอเรียนเพื่อนชายที่มัวเมาหลงระเริงรัก ให้เห็นตัวอย่างที่แท้จริง ซึ่งต้องจบชีวิตลงอย่างอนาถมาแล้ว อยากนึกคิดนำข้อเตือนใจไว้ให้เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย ได้นำมาพิจารณาด้วยสติปัญญาถึงความรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์กันของหญิงชายทางชู้สาว มีรักอยู่สี่ประเภท คือ 1. ประเภทรักทิ้ง 2. ประเภทรักเทียม 3. ประเภทรักทน 4. ประเภทรักแท้ 1. ประเภทรักทิ้งนั้นเป็นประเภทที่รักไม่เลือกชอบทั่วไป แบบเจ้าชู้เกี้ยวไม่เลือก สวยหรือไม่สวย หาความสนุกชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อสมใจเบื่อแล้วก็ทิ้ง ทำเหมือนผู้หญิงไม่มีหัวใจ ประเภทนี้เจอผู้หญิงแบบทัณฑสถานลาดยาวแล้ว ก็ตายอย่างไม่ทันสังญาตตายอย่างไม่รู้ตัว ยังมัวแต่ฝันหวาน 2. ประเภทรักเทียมประเภทนี้มีพวกรักเพื่อปอกลอก เมื่อเห็นหญิงมีอันจะกินก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมหาทางหลอกลวงทรัพย์สินจนหมดตัวแล้วก็ทอดทิ้ง สร้างความเจ็บแค้นสาหัส สร้างทางตายให้ตัวเองเร็วเข้ายังไม่รู้ตัว อีกพวกหนึ่งอยู่ใกล้ชิดหญิงคนไหนเหมือนไม้เลื้อย ฝากรักไม่จริงจัง หาความสุขตามอารมณ์ตามนิสัยคนชอบสนุก ไม่เลือกว่าลูกเมียใคร ไม่นึกถึงศีลธรรม พวกนี้ทำตัวเองให้อายุสั้นไม่ทันแก่ตาย อีกพวกหนึ่ง ก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงดูแต่ไม่สนใจนิสัยความประพฤติ ว่าจะไปกันได้หรือไม่ ความรู้สึกทางจิตใจจะตรงกันไหม มองดูแต่ความสวยงามภายนอก เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วก็พอจะรู้ว่าความเห็นขัดแย้งกัน ที่สุดก็เบื่อจนไม่อยากจะมองหน้าที่จิตต่ำก็ใช้วาจาหยาบคาย ด่าว่าเจ็บแสบ บางรายก็ด่าถึงพ่อแม่ หลังจากนั้นก็ตบตีเตะถีบหมดรักหมดความเมตตาปราณี ลองได้เคยตบตีครั้งแรกผ่านไปแล้ว ก็ติดนิสัย หลังจากนั้นการซ้อมการเตะต่อยตีดาก็เป็นเรื่องธรรมดาประจำครอบครัว นับแต่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น บ้านก็ร้อนเป็นไฟคล้ายเหมือนตกอยู่ในขุมนรก แล้วไม่นานก็ทนอยู่ด้วยกันไม่ไหว หาความสุขไม่ได้ ถ้าไม่ฆ่ากันตายเสียก่อนที่สุด ไม่ตายจากก็ต้องจากเป็น 3. ประเภทรักทน ประเภทที่สามนี้เป็นประเภทดีขึ้นตามลำดับ แบบชนิดความรักทำให้คนตาบอด ทั้งหญิงและชายความรักสดชื่นเมื่อแรกๆที่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกัน แล้วไม่นานนักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัว ความเห็นขัดกันความสดชื่นก็กลายเป็นขมขื่น หาความสบายใจไม่ได้ทั้งสองฝ่ายที่สุดก็เกิดเบื่อมักจะเริ่มมีปากเสียงเถียงกันตลอดมา แต่ก็ยังรักษาเกียรติ จะมีปากเสียงเมื่อยามลับหลังคน ตอนหน้าสังคมก็แสดงกริยาวาจาเหมือนสามีภรรยาที่รักใคร่ มีความสุขครอบครัวหนึ่ง เป็นฉากละครแต่ภายนอก ซึ่งปิดบังความจริงที่ขมขื่นไว้ภายในชีวิตหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ หากมีบุตรด้วยกันก็เห็นแก่บุตร เพื่อมนุษยธรรมและศีลธรรม จำต้องทนอยู่เพื่ออนาคตของบุตร หากทั้งสองฝ่ายไม่ปรับปรุงจิตใจ ลดความมานะถือตัวให้โอนอ่อนเข้าหากันแล้ว ก็ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความทรมานทางจิตใจด้วยกันทั้งคู่ จำอยู่ไปอย่างสังกตายมีชีวิตผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งกว่าจะสิ้นเวรกรรมเพราะผิดฝาผิดตัว เหตุการณ์เหล่านี้มักจะเกิดแก่ชั้นปัญญาชนและผู้มีเกียรติ แต่ท่านเหล่านั้นก็ยังมีศีลธรรมป้องกันการแตกแยกอยู่บ้าง การฟ้องหย่าขาดจึงไม่มีขึ้น จะเรียกว่าทนอยู่ แต่ไม่แน่นัก หากหมดเวรหมดกรรมหูตาสว่างขึ้นแล้ว หันหน้าเข้าหากัน ต่างฝ่ายต่างลดความเห็นแก่ตัว ต่างก็หันหน้ามาให้ความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันแล้ว อาจกลับมาเห็นความดี เห็นความอดทน เห็นอกเห็นใจ มีความรู้สึกซึ้งใจที่สุด เกิดรักครั้งสองขึ้นอีก ความรักครั้งนี้จะรักทนต่อไปไม่เหมือนทนรักอย่างแล้วมา แล้วเกิดความรักจริงใจ และอยู่ทนต่อไป ชีวิตอาจกลายเป็นรักอมตะรักแท้ก็ได้ 4. ประเภทรักแท้ ประเภทนี้รู้สึกจะเป็นผู้ที่สร้างสมกุศลกันมาตั้งแต่อดีตชาติ จะเป็นหญิงหรือชายต่างก็มีศีลมีสัตย์ จิตใจมีความเมตตาปราณี มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และพยายามถนอมน้ำใจไม่ให้กระทบกระเทือน เมื่อต่างเอาอกเอาใจกัน เมื่ออยู่ห่างจิตใจก็เกิดความรู้สึกคิดถึงเป็นห่วงกันตลอดเวลา ด้วยกุศลผลบุญ ต่างก็มีความงามภายในด้วยศีลธรรม ต่างก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณี มีกุศลบารมีอยู่ภายในด้วยกันทั้งคู่ สามีก็เห็นความดีภายในของภรรยา เหมือนเทพธิดา นางฟ้า ภรรยาก็มองเห็นความดีในของสามีเหมือนเทพบุตร ความรักนี้จะก่อให้เกิดเป็นอมตะ หากใครประสบชีวิตเช่นนี้ บ้านก็คือสวรรค์ รักคืออมตะ ประเภทรักแท้ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างสวยสดงดงาม หรือมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินสมบัติ ความบริสุทธิ์หรือสาวแก่แม่ม่าย ตัวอย่างที่รู้กันทั่วไป หรือทั่วโลกในยุค เช่น พระเจ้าแผ่นดินประเทศอังกฤษองค์หนึ่ง เมื่อขณะยังเป็นโสด พระองค์ไม่สนพระทัยเจ้าหญิงผู้เลอโฉมหลายประเทศ ซึ่งหมายมั่นที่จะเป็นราชินี แต่พระองค์ทรงรักแท้ต่อหญิงม่ายสองผัว แต่รัฐสภาขุนนางอังกฤษไม่เห็นด้วย ที่จะให้พระเจ้าแผ่นดินทรงยกย่องหญิงม่ายเป็นราชินี พระองค์ทรงยอมเสียสละราชสมบัติเพื่อมาครองรักแท้ หาความสุขกับหญิงม่ายโดยไม่รังเกียจ ตลอดสิ้นอายุขัยของพระองค์ นี่ก็พอจะเห็นได้ว่าเป็นรักแท้ ฉะนั้นไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ใช่จะเหมาะสมกันทุกคู่ไป ความรักแท้อมตะในสามัญชนก็มีไม่น้อย ทุกยุคทุกสมัย แต่เกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่มีชื่อเสียง คนไม่รู้จัก เรื่องก็ไม่เด่น คนก็ขาดความสนใจ หากจะกล่าวถึงรักที่เป็นอมตะสมัยโบราณ ก็พอจะมีพยานหลักฐานให้พิสูจน์ ให้รู้เห็นได้ซึ่งมีผู้รู้เห็นทั่วโลก และเป็นอนุสาวรีย์ที่เด่นชั้นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นั่นก็คือทัชมาฮาล เป็นอนุสรณ์ความรักแท้อมตะชั้นหนึ่งของโลก หากท่านยังไม่อยากจะตายเพราะมือที่นิ่มนวล น้ำเสียงที่อ่อนหวาน แต่นิ้วแข็งพอจะกระดิกไกปืนระเบิดขมองท่านได้ ดังที่ปรากฏมาแล้วก็เร่งรีบพิจารณาตัวเอง เมื่อมีสิ่งใดผิดแปลกก็ปรับปรุงตัวเอง ถ้าท่านยังทำอารมณ์ตนเอง ในทางที่ผิดศีลผิดธรรม มีพระแพงๆแขวนไว้เต็มคอก็ช่วยป้องกันอะไรให้ท่านไม่ได้ ถ้าท่านเป็นคนใจชั่วจิตทรามเห็นแก่ตัว ไม่มีใครช่วยท่านให้ปลอดภัย นอกจากตัวท่านเอง หลักธรรมะของพระพุทธศาสนาเป็นเพียงแต่สั่งสอน ที่มีค่าสูงสุดของมนุษย์ทั่วไป ถ้าท่านไม่ปฏิบัติ ก็ไม่ช่วยอะไรท่านให้ดีขึ้นได้ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพียงแต่ชี้ทางให้ปฏิบัติ ถ้าท่านสนใจเลื่อมใสปฏิบัติด้วยจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อนั้นแหละผลดีจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองอย่างทันตาเห็น ไม่ต้องรอผลดีชาติหน้า จงใช้ สติปัญญาพิจารณาดูก็จะมองเห็น เราจงเสริมสวยความงดงามภายในใจ มีศีลมีสัตย์มีความเมตตากรุณาปราณี ดับความโกรธด้วยความไม่โกรธ ดับความโลภด้วยความไม่โลภ มันคอยเตือนสติตัวเองว่าเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าตลอดไป เตือนผู้ที่ไม่รู้จักพอให้รู้จักพอเสียบ้าง แล้วช่วยกันแผ่เมตตาจิตไปยังหมู่สัตว์โลกที่กำลังหลงไหลงมงาย อยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ยังมัวเมาก้มหน้าหลงเห็นแก่ตัว สร้างกรรมชั่วอยู่ตลอดเวลา ขอให้เงยหน้าขึ้นมองดูแสงสว่าง ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะทำให้จิตใจสงบและสูงขึ้น นี่เป็นความงาม ความสวยภายในของมนุษย์ ซึ่งสูงกว่าดีกว่า ความสวยความงามแต่ภายนอก จงเสริมสวยทั้งภายนอกภายใน อย่าให้เขาว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม จงพยายามสร้างความงามภายในจิตใจ จะนำความสุขกายสุขใจมาสู่ท่าน ทางพระพุทธศาสนาสอนให้เห็นทุกข์ เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องได้รับความทุกข์ด้วยกัน ไม่มีใครหนีพ้นทุกข์ไปได้ แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ชี้ทางสอนให้ดับทุกข์ และให้พ้นทุกข์ ถ้าเราปฏิบัติได้ เราก็จะพ้นทุกข์ไปสู่ความสุขด้วยกันทุกท่าน